ฝากพิเศษทำคนตายไม่รับผิดชอบโอ้โห ในฐานะหมอสูนะ ผมจะมา recap ข่าวนี้แล้วก็ลงความเห็นส่วนตัวรวมถึงโรคที่เคสนี้เป็นให้ฟังกันนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับในเคสนี้นะครับเป็นเคสผ่าตัดคลอดนะครับแล้วคุณหมอเนี่ยผ่าตัดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะเด็กออกมาแข็งแรงปกตินะครับผ่าตัดก็ปกติดีนะแต่ในช่วงจังหวะที่เขาเรียกว่ารอพักฟื้นหลังจากผ่าตัดเสร็จนะครับอยู่ดีๆคุณแม่ที่เพิ่งคลอดลูกเนี่ยหัวใจหยุดเต้นไปนะครับหมดสติหัวใจหยุดเต้นไปเลยกระทันหันเลยนะครับเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ไม่สามารถที่จะปั๊มหัวใจช่วยได้นะครับถึงขั้นแบบเอาเฮลิคอปเตอร์นะมารับจากโรงพยาบาลหนึ่งจากเกาะสมุยเนี่ยไปที่โรงพยาบาลในตัวจังหวัดเลยนะครับก็ยังไม่สามารถช่วยได้นะครับโรคที่คุณแม่ท่านนี้เป็นนะครับเขาเรียกว่าโรค amniotic fluid embolism นะครับภาษาไทยก็คือน้ำคร่ำเนี่ยไปอุดตันที่เส้นเลือดที่ไปเลี้ยงที่หัวใจให้คิดภาพตามง่ายๆนะเหมือนคนที่เป็นโรคหัวใจขาดเลือดนะครับแต่โรคหัวใจขาดเลือดที่เจอในคนที่อายุเยอะนะส่วนมากจะเป็นจากไขมันไปอุดตันแต่นี่นะครับเกิดจากน้ำคร่ำของแม่นี่แหละไปอุดตันที่หัวใจนะครับทำให้หัวใจขาดเลือดนะแบบนี้เนี่ยเกิดได้บ่อยไหมบอกได้เลยว่าโอกาสเกิดน้อยมากๆน้อยแบบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าเกิดแล้วแก้ปัญหาได้ไหมโอกาสที่จะแก้ปัญหาเนี่ยในฐานะหมอสูนะโอกาสที่จะแก้ปัญหาในเคสนี้การรักษาแบบนี้ยากมากๆเมื่อเขาอุดตันไปแล้วอ่ะมันไม่ใช่เลือดอ่ะคือมันไม่สามารถให้ยาละลายลิ่มเลือดได้ไม่สามารถให้ยาที่จะช่วยทำให้แบบหลอดเลือดมันไม่อุดตันได้แต่นี่มันคือน้ำคร่ำนะครับโอกาสที่เสียชีวิตจะค่อนข้างสูงมากนะครับเมื่อฟังข่าวนี้แล้วเนี่ยผมรู้สึกเสียใจกับทั้งสองฝ่ายมากๆทั้งฝ่ายผู้ป่วยที่เป็นผู้ประสบเหตุนะครับกับฝ่ายคุณหมอนะฮะผมเรียนตามตรงเลยผมบอกเลยว่าคุณหมอไม่ได้ตั้งใจแน่นอนนะครับจะฝากพิเศษหรือไม่ฝากพิเศษไม่มีคุณหมอท่านไหนนะอยากให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้แน่นอนผมพูดจากใจที่ผมเป็นหมอสูเลยนะครับส่วนตัวผมยังไม่เคยเจอแต่ก็ไม่ขอเจอแล้วกันในชีวิตนี้เพราะว่าอะไรมันเป็นโรคที่เราไม่สามารถที่จะคาดเดาได้ล่วงหน้าและเป็นโรคที่แบบคือต้องอาศัยการรักษาแบบฉับพลันมากๆแล้วต้องรักษาในโรงพยาบาลที่เป็นโรงพยาบาลใหญ่ระดับแบบอยู่ในกรุงเทพอ่ะอันนั้นอ่ะโอกาสรอดถึงจะมีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าโรงพยาบาลต่างจังหวัดยาไม่มี intervention ไม่มีโอกาสที่จะหายเนี่ยยากมากๆรู้สึกเสียใจกับทั้งสองฝ่ายมากๆนะครับก็อยากให้ทุกๆคนเสพสื่อในมุมมองของบุคลากรทางการแพทย์ด้วยนะครับว่าไม่มีใครในโลกนี้นะหมอไม่มีใครในโลกนี้อยากให้เป็นโรคนี้ไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้นะครับขอให้ทุกคนเสพสื่ออย่างเป็นกลางและกันขอบคุณมากนะครับ